สูงสุดน่าจะอยู่ที่ ตรงปั้นหม้อนะครับเกือบจะ3 เมตรนะครับ ที่เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกเป็นมันจะมองเห็นเนาะพอมันลดมันก็จะมองเห็นว่าโอ้โหมันระดับแบบว่านะครับ ประมงอย่างเงี้ยพวก ตะข่ายดักปลา แล้วก็พวกปลากระชังนี่จะเสียหายเยอะนะครับ ก็เป็นหลักแสนถึงหลักล้านขึ้นนะครับ
นอกจากกลุ่มประมงที่เลี้ยงปลากระชังแล้ว การขึ้นฉับพลันของแม่น้ำโขงเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ยังส่งผลกระทบอย่างหนักต่อชาวหนองคายในพื้นที่ 6 อำเภอริมฝั่งโขง โดยเฉพาะด้านเกษตรและการผลิตน้ำประปา
เป็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ยที่ผมเกิดมาแล้วเห็น เหตุการณ์อย่างนี้นะครับซึ่งมันไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ มีอยู่ตอนเช้าพอดีผม ไป เก็บพวกผักนะครับผักที่ขึ้นตามริมโขงนะครับเพื่อจะมาประกอบอาหาร แต่ว่าเป็นอะไรที่แปลกมากเพราะว่าปกติถ้า หลังจาก ลอยกระทงนะครับ หลังจากลอยกระทงแล้วนะเข้าเดือนธันวา จะขึ้นปีใหม่นี่ปกติน้ำจะลดไปตามระดับโดยธรรมชาตินะครับน้ำจะลดระดับมาช่วงนั้นน้ำกำลังจะใสพอดีนะครับช่วงปลายเดือนพฤศจิกานะครับน้ำกำลังเริ่มจะใสเพราะว่าหลังจากลอยกระทงแล้วน้ำเริ่มจะใสนะครับ เพราะว่ามันไปเปลี่ยนแปลงตามโดยธรรมชาติแต่บังเอิญวันนั้นนะครับ น้ำ ได้ข่าวว่าน้ำขึ้นนะครับแล้วเขาเรียกว่ามีขอนลอยน้ำนะครับมาจากทางเหนือน้ำก็เป็นสีขุ่นขึ้นนะครับ ทีนี้ชาวบ้านเขากระโตกกระตากแบบว่าเอ๊ะมันเกิด เหตุปรากฏการณ์อะไรยังไงนะครับ ในวันที่7นะครับน้ำเพิ่มขึ้น อย่าง ที่เห็นได้นี่ก็ไม่ต่ำกว่า2 เมตรนะครับวันเดียวภายในวันเดียวนะครับที่ปลูกไว้ที่ริมตลิ่งเพราะว่าต้องอาศัยน้ำลด จากน้ำโขงมาลด
ไปหมดเลย
ก็ไปหมดนะครับผม
ครับเยอะไหม
นะก็ประมาณ 4-5 แปลงนะครับผมแต่ว่าของชาวบ้านเขาก็มี บางรายก็ ไร่ยาสูบอย่างเงี้ย ที่ อำเภอที่ติดกับผมนะส่วนมากเขาจะเป็นเนิน นะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมมันจะเป็นตลิ่งชันหน่อยแต่ว่าบ้านถัดไปเขาจะเป็นเนินทรายที่เขาสามารถที่จะปลูกถั่วลิสงแล้วก็ไร่ยาสูบนะครับไปหมดเลยครับกำลังจะโตนะครับอันนี้ก็ มีเสียหายไปเยอะนะครับเป็น ที่อำเภอสังคมนี่เป็นหลายร้อยไร่นะครับมีปลากระชังของพี่สุนทรนะครับที่เขาทำปลากระชังแล้วก็มีของ อบต. ชัยนรงค์นะครับที่เสียหายนะครับก็คือปลานอกน้ำ ปลาเขาปล่อยได้ประมาณสัก3 เดือนนะครับเป็นชุดที่2นะครับที่เขาจะเข้าชุดแรกเขากู้ขึ้น หมดแล้วแล้วเขาปล่อยชุดที่2ได้ประมาณสัก2 เดือน3 เดือนนี่นะครับก็คือปรากฏว่าน้ำมันเปลี่ยนสีโดยกระทันหันนะครับเป็นน้ำขุ่นแล้วปลามันขาดออกซิเจนนะครับปรับสภาพไม่ทันก็เลยตาย
ครับ
ไปประมาณสัก10 กว่ากระชังได้นะครับ ก็คือปลาช่วงนั้นจะหาไม่ได้เลย นะครับก็คือไม่ติดมองแล้วก็มองที่ตะข่ายที่เขาวางไว้ก็เสียหายนะครับตะข่ายดัก ปลาก็ขาดไปหมดนะก็ ที่ว่าเขาเล่าให้ฟังเนาะคนที่หาปลา นะครับ นี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าก็ยังงงกันอยู่ดีๆขอนไม้ละ เต็มเลยนะครับ ขอนไม้ไหลมาแล้วก็เป็น ฟองขุ่นสีขาวนะครับ ทั้งหมดนะครับที่ติดอำเภอที่ติด หนองคายนะครับทั้งหมดที่ติด แม่น้ำโขงนะครับ
ลำโขง
ก็ไล่มาตั้งแต่รัตนวาปีนะครับ โพนพิสัย อำเภอเมือง นะครับ อำเภอ ท่าบ่อ อำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอสังคมทั้งหมด6อำเภอนะครับ ที่ติดแม่น้ำโขงของที่ตำบลบ้านหม้อที่ผมอยู่นะครับ พื้นที่เกษตร ที่ใช้ในหน้าแล้งที่อาศัยน้ำในแม่น้ำโขงนี่อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าไร่นะครับทั้งหมด 14,000 ไร่ทั้งตำบลนะครับแต่ว่าใช้น้ำ ในการประกอบ เกษตรกรรมริมโขงนี่ประมาณ 4,000 กว่าไร่นะครับ
คนหนองคายคาดเดาสาเหตุการขึ้นฉับพลันของระดับแม่น้ำโขงกันไปต่างๆนานา รวมถึงการสร้างเขื่อนบนลำน้ำโขง
เราคืออะไรอ่ะ
ผมเห็นแล้วโอ้ย ผมนึกอย่างเดียวนะโอ้ยใช่เลยนี่ก็คือปัญหาด้านเขื่อน
อ๋อเพราะเรามีข้อมูล
นะครับ ครับเพราะว่าผม ก็อาศัยแบบว่าข้อมูลที่เราได้มานะครับแต่ไงมันก็ต้องเพราะว่ามันไม่มี อุตุนิยมวิทยาเพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับมันอยู่ดีๆมันก็เหมือนน้ำในกะละมังแหละแล้วเราเททีเดียวอ่ะใช่ไหมครับมันก็กระจายไปหมดอ่ะ
แบบนั้น
เขาก็ ชาวบ้านเขาก็ บางคนก็พูดว่าเอ๊ะพญานาคทำไมมันเล่นมาเล่นน้ำหน้านี้
อ๋อ
ความเชื่อก็ตกใจเอ๊ะอยู่ดีๆมันก็น้ำขึ้นมันก็พูดกันไปต่างๆนานานะครับ เอ๊ะพญานาคโกรธหรือเปล่าเพราะว่าเขามาสร้าง สิ่งกีดขวาง นะครับทางเที่ยวพญานาคอะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
ตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ
เออเพิ่งมามีเตือนตอนกุมภาใช่ไหม
ครับก็คือหลังน้ำลดแล้วอ่ะ ก็คงรู้แล้วว่ามันมีผลกระทบอะไรยังไงเขาถึงได้แจ้งมานะครับ จากวิถีชีวิต ที่ไปแบบเรียบง่ายอ่ะเขาจะรู้ว่าช่วงไหนน้ำขึ้นช่วงไหนน้ำลงนะครับ แต่พอมันเปลี่ยนไปโดยกระทันหันว่าอยู่ดีๆเขาก็มาประกาศบอกว่าให้ระวังโน่นนี่นั่นโดยที่ มันเหมือนมันมีความพะวงอยู่ในใจนะครับที่ชาวบ้านเขาระบายให้ฟัง
ครับ
ครับแล้วสมัยเมื่อก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
อ่า แล้วระดับน้ำเป็นไงตอนนี้เห็นบอกเริ่มลด แห้งไป
ก็คือจากเมื่อก่อนนี้ไม่มีสันดอนทรายขึ้นนะครับตอนนี้สันดอนทรายก็จะขึ้นเยอะแล้วก็น้ำนี่ก็ ถ้าเป็นช่องน้ำร่องน้ำลึกไม่ได้อยู่ฝั่งบ้านเรานะครับ ก็ต้องอาศัยความยาวของท่อแป๊บน้ำนะครับไปต่อมาหรือไม่ต้องขุด
อ๋อเพื่อที่จะเอาน้ำไป
ทรายให้ ครับสูบน้ำขึ้นไป ลดไร่ยาสูบแล้วก็ลด ข้าวโพด
อ๋อ
นะครับในส่วนนี้
แล้ว คิดว่ามันมีผลจากการเป็นผลจากการสร้างเขื่อนหรือยังไง
ผมว่ายังไงก็น่าจะเป็น ผลมาจากการสร้างเขื่อนเพราะว่าคนอยู่ต้นน้ำกักน้ำไว้ใช่ไหมครับแล้วคนอยู่ปลายน้ำยังไงมันก็ต้องเดือดร้อนโดยหลักธรรมชาตินะครับ ครั้งแรกเลยครับที่ว่าได้ยินข่าวว่าเขาสร้างเขื่อนมา 3-4 ปีเนาะ ตั้งแต่
ว่าจะมีการปิดซ่อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ครับ
แต่ถึงตอนนี้รู้หรือยังว่าเขื่อนไหนที่ปิดซ่อม
ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเขื่อนไหนนะเพราะมันมีหลายเขื่อนใช่ไหมครับได้ข่าวว่าจีน
แล้วรู้ไหมว่ามีกี่เขื่อนที่เมืองจีนอ่ะ
ใช่ครับนั่นแหละ
พี่รู้ปะ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขื่อนเมืองจีนแต่ในความรู้สึกของมันคงไม่ได้เยอะมันคงประมาณสักเขื่อนประมาณนี้แต่ว่าผมที่ว่าผม ได้ข้อมูลมันประมาณ 4-5 เขื่อนที่เขาทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ซึ่งถึงณวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขื่อนไหนที่ปิดที่ซ่อม
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าเขื่อนไหนมันจะปล่อยมันจะเปิดนะครับ
หากเรียกร้องได้ภูเบศรบอกว่าในฐานะคนหนองคายที่อยู่ริมโขงเขาอยากให้โครงการเขื่อนหยุดก่อสร้างก่อนที่ผลกระทบต่อคนริมโขงจะรุนแรงมากกว่านี้
ผมบอกหยุดเถอะนะครับมันไม่มีประโยชน์กับชาวบ้านนะครับ
ครับ
เข้าไปตีมูลค่าให้เป็นเงินนะครับ
และ
ทรัพยากรน้ำมันสามารถแชร์ความรู้สึกกันได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาไปแปรสภาพเป็นพลังงานเพื่อจะแปร ทรัพยากรธรรมชาติให้เป็นทุนนะครับมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับก็บอกว่าที่สร้างไปแล้วก็ แค่นั้นนะครับถ้าผมบอกได้ว่าหยุดเถอะ ก็คือหยุดไว้แค่นั้นนะครับขอร้อง นะครับเป็นการขอร้อง ของคนที่ใช้ทรัพยากรน้ำร่วมกันนะครับคนท้ายน้ำนะครับ ในความรู้สึกของผมนะอยากจะยก แม่น้ำโขง ให้เป็นมรดกของโลกไม่ใช่ว่าเป็นของจีนไม่ใช่ว่าเป็นของลาวไม่ใช่ว่าเป็นของไทยหรือว่าเขมรเวียดนาม นะครับ ไม่ใช่เป็นของประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นของ ชนชาวโลกนะครับที่เราต้องอาศัย แม้กระทั่งนักท่องเที่ยว ทุกคน ไม่ปฏิเสธหรอกครับว่าต้องได้ดื่มน้ำจากน้ำโขงที่แปรสภาพมาเป็นน้ำ ยี่ห้อโน่นนี่นั่นนะครับ ก็คือช่วยกันรักษาร่วมกันนะครับไม่ใช่ว่าใครมือยาวสาวได้สาวเอานะครับเพื่อกักตวงเป็นผลประโยชน์ของ ในของภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากนะครับอย่างผู้ที่ มีพอที่จะมีอำนาจแล้วก็ มันเป็นเสียงสะท้อนเล็กๆจาก นะครับคนภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับอยากจะฝากตรงนี้ไปนะเพื่อให้คิดทบทวนนะครับโครงการ ที่จะ ทำต่อไปข้างหน้าหรือว่าโครงการที่ทำอยู่นะครับก็ขอพึงรับรู้นะครับว่าให้ทบทวนอะไรนะครับก็เราไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการพัฒนาแต่ว่าการพัฒนาต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับของคนในภูมิภาคนั้นๆนะครับก็อยากจะฝาก ตรงนี้นะครับ